ดีเจน้ำกันกุลนัทปัญญากิตินัน
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Time 88.5 FM ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้กับดีเจน้ำนะคะเป็นหนึ่งวันที่ร้อนระอุนะคะบรรยากาศอากาศข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนมากแต่ในใจร้อนรุ่มยิ่งกว่านะคะเพราะว่าเรื่องราวในระลอก3ครั้งนี้นะคะค่อนข้างที่จะเริ่มใกล้ตัวเข้ามาทุกทีนะคะแล้วก็เหมือนจะค่อนข้างหนักคุณเป็นกันค่อนข้างเยอะนะคะแต่คุณผู้ฟังค่ะเราอย่าตระหนกตกใจแพนิคไปนะคะตราบใดที่เรายังดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ฉีดสเปรย์ล้างมือนะคะไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงน้ำก็จะมั่นใจว่าคุณผู้ฟังน่ะไม่ได้เป็นอะไรอย่างแน่นอนนะคะอย่างเช่นตัวเรานี่แหมปลอบใจตัวเองไปวันๆนะคุณผู้ฟังค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันสักหน่อยดีกว่านะคะอย่าตกใจไปฟังให้ใจเย็นๆนะคะกับเพลงนี้ยังยิ้มได้จากคุณพลพลนะคะแล้วก็ท้ายชั่วโมงของเรายังมี Good Time Music Request Special รอคุณผู้ฟังอยู่แอบบอกของรางวัลในวันนี้หน่อยดีกว่านะคะกับถุงผ้า Summer Collection นั่นเองนะคะลายน่ารักสดใสใช้ได้จริงนะคะเพราะว่าตอนนี้ห้างทุกห้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจกถุงพลาสติกแล้วนะคะถุงผ้าของเราเนี่ยก็จะใช้งานได้จริงนะคะรวมไปถึงลายก็น่ารักสดใสนะคะเหมาะกับซัมเมอร์มากๆเลยค่ะเตรียมตัวกันให้ดีนะคะโทรเข้ามาลงทะเบียนไว้แต่ตอนนี้เราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่าค่ะยังยิ้มได้จากพี่พลพลค่ะ